เธอควรพักผ่อนที่นี่นายกินช็อกโกแลต กล้าที่จะฟุ้งซ่านในเวลาเช่นนี้ คุณกำลังลนหาความตายงั้นหรือ มันก็แค่นั้น ซูเฉิน คนที่อยู่ชั้นล่างเป็นเพื่อนของคุณหรือเปล่า ใช่แล้ว ฉันจะไม่กินของคุณฟรีๆหรอกนะ ฉันจะดูแลคนที่อยู่ชั้นล่างเอง เลี้ยวเหยหยานไม่น่าฆ่าง่ายขนาดนั้น คุณก็ระวังด้วยนะ คนของฉันเจ็บ นี่ฉันเห็นสิ่งต่างๆงั้นหรือ นั่นคือผู้หญิง ผู้หญิงร่างยักษ์งั้นหรือ ทำไมจู่ๆก็มีผู้หญิงร่างยักษ์ปรากฏตัวที่นี่ อย่ามาข้ามหัวฉันนะ ฉันก็เห็นหมดนะสิ ฮะ เจ้าพวกนั้นมัน หนู ช่วยด้วย หนูเยอะมาก อยู่ให้ห่างจากฉัน หนีไป น่าขยะแขยง หยุดนะ เธอจะเหยียบพวกเรา รีบไปได้แล้ว เธอบ้าไปแล้ว ฉันดูอยู่แล้ว หยุนหยุน เธอมีความสามารถที่ทรงพลังจริงๆ คุณไม่ง่ายเลยที่จะฆ่า นี่สินะ ร่างกายที่เป็นอมตะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกมันถึงไล่หยุดล่ะ พวกมันกำลังมองขึ้นไป สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันราชาหนู หนูทุกตัวคุกเข่างั้นหรือ พวกมันเคารพราชา ออกไปให้พ้นทางของฉัน เฮ้ย ไอ้หนูสกปรก ซูเฉินอยู่ที่ไหน เขาหายไปไหน แต่คุณกล้าพูดกับฉันแบบนั้น คุณก็แค่รนหาความตาย เกิดว่าอะไร ทำไมจู่ๆพวกหนูถึงข้ามขึ้นมาได้ล่ะ ทุกคนป้องกันตำแหน่งของตัวเองไว้ พวกมันมีมากเกินไป พวกเราเลยไม่สามารถป้องกันพวกมันได้หมด ด้วยกองทัพหนูนี้ ฉันก็จะ มันใช้เวลาเล็กน้อยในการหาแกนคริสตัล เกิดอะไรขึ้น ฉันควรจะกินแกไปหมด เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้แกนคริสตัลของคุณเป็นของฉัน